แฟนมวยก็แห่เข้าไปชมกันเลยครับ มาดูคู่แรกที่เราจัดมาให้เลยครับ วันนี้ก็เป็นคู่ที่สองในรายการนะครับ
ครับ
เป็นการพบกันระหว่างพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทอง เจอกับยอดมงคลเมืองสีมาครับ
นี่ครับพระจันทร์ฉาย ก็เด็กเทพนะ
หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ชนะคะแนนวันวันฉลองศิษย์ซ้อน้องมา
ครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินเนี่ยยอดมงคลมาจากบุรีรัมย์แต่ซ้อมอยู่โคราชนะครับ
ครับ สามไฟหลังของพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับก็มีแพ้คะแนนให้กับแสงมณีสอเทียนโพ แล้วก็มาแพ้คะแนนหยกเพชรสมพงษ์มาตาพุทธครับส่วนไฟล่าสุดครับก็เอาชนะคะแนนวันฉลองศิษย์ซ้อน้องมาครับ ส่วนยอดมงคลเมืองสีมาครับสามไฟหลังมีแพ้คะแนนเพชรบ้านแขกสอสมหมายแล้วก็เสมอกับทักษิณเล็กสิทธิ์ประกายฟ้าครับส่วนไฟล่าสุดครับก็เอาชนะคะแนนเมธีสจต้อยแปดริ้วมาครับ
เอาละครับวันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมกันเลยว่าแหมคู่รองกับคู่เอกเราไม่น่าจะทันนะ
เพราะว่าคู่เอกนี่อยู่คู่ที่แปดเลย
ครับ
เพิ่งจะจบไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา
แล้วก็ ใช่แล้วฝนตกด้วยตอนนี้
ครับ
นะครับต้องเรียนกันเลยว่าแต่วันนี้เรามีสี่คู่ให้ชมเหมือนเดิมนะก็มวยชื่อดังทั้งนั้นแหละเป็นระดับคู่เอกทั้งหมดนะครับ
ก็วันนี้คู่เอกตั้งแต่คู่แรกเลย
ครับ
มีแปดคู่ที่น่าสนใจครับ แต่มาดูก่อนเลย
เดี๋ยวสำหรับผลการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
ครับ สำหรับคู่นี้ก็มันไม่แพ้คู่เอกแน่ครับพระจันทร์ฉายกับยอดมงคลนี่ครับแลกแข้งกันแล้วครับ เตะซ้ายนี่ครับพระจันทร์ฉายวันนี้จะฉายเป็นชุดได้ไม่ได้ครับ
ครับ
หายหน้าหายตาไปนาน
ซ้อมอยู่ค่ายมวยลูกสวน
ซ้อมอยู่กับพวก ใครนะ
ฝานเพชร
ขวานเพชร
อับบาส
นึกชื่อไม่ออก
ครับ
ก็เป็นมวยจังหวะสองครับที่ออกแข้งได้เนียนครับนี่ครับเตะขวาคืนขวามาครับยอดมงคล เหลือเวทีไป สองสาม เดือนจะมีผลหรือเปล่าครับพระจันทร์ฉาย
เดินหา ก็เปิดหัวมา รายการเราก็มาแล้วแข้งซ้ายวางสวนไปครับยอดมงคล กรรมการธันดินภูมิผิวนะครับเป็นผู้ห้าม
เป็นมวยออกอาวุธได้คล่องมากครับพระจันทร์ฉาย นี่ครับโอ้โหดักเข่าขวา
ล้างเวทีนี่ไม่น่าจะเป็นผลหรือเปล่า ดูครับโอ้โดนซ้ายครับ โอ้โหโต้ขวากลับมาดอกนี้ชัดเจนครับยอดมงคล
ความหนักความแรงนี่อยู่ที่น้ำเงินนะนี่ครับเตะขวาแต่ความว่องไวนี่อยู่ที่แดงครับ เตะซ้ายพระจันทร์ฉาย ชื่อเล่นเขาชื่อเจ้านนท์นะ
ครับ โอ้โหยอดมงคลดักเข่าขวาครับ
ครับเปิดเกมเดินมั่งครับพระจันทร์ฉายนี่ครับวางแข้งขวา เตะไปยักคิ้วไปครับ นี่ครับดักเข่าโดนคืนด้วยเข่าพี่อ้าวโดนหมัดครับพระจันทร์ฉายคืนซ้ายครับ
อือหือแม่โดนหนักๆหลายดอกนะครับ ยังทนได้เดินเอาคืน ล็อกบนนะครับ พระจันทร์ฉายตี ตีขวา ยอดมงคลพยายามไล่แขนแล้วครับยัดขึ้นไป นะครับหมดยกที่สาม สองยกนี้พระจันทร์ฉายได้เปรียบเจ็ดต่อสี่แต่หมดยกสามเนี่ยลงมาครับคุณน็อตเหลือห้าสี่ต่อครับ อยู่พระจันทร์ฉายนะครับ
ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับสำหรับยอดมงคล เอาละครับมาดูยกที่สี่กันต่อเลยครับ นี่ครับดักขวา เตะซ้ายครับพระจันทร์ฉายซ้ายคืนมาครับซ้ายขึ้นมาอีกทีนึงโอ้โหแต่ดักเข่าได้สวยครับดอกนี้ นักมวยคู่นี้ก็ออกอาวุธกันได้รวดเร็วนะ
ครับ
นี่ครับ จังหวะการแทงของพระจันทร์ฉายครับ ดันเข้าไปต่อยหมัดอาจจะโดนคืนหมัดมาครับล็อก ยังทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา ขวายอดมงคลขวาอีกทีครับคืนซ้ายไปจับได้ครับ ล็อกเสียบเข้าไปตี พระจันทร์ฉายเสียบ ยอดมงคลก็ ไม่กลัวแน่ครับเพราะว่าตนเองนี่ก็ เข่าเหมือนกัน
ครับ
อาวุธเข่าก็ไม่เป็นรองครับยอดมงคล นี่ครับดักเข่าซ้ายครับพระจันทร์ฉาย นี่ครับเด้งตีขวายอดมงคล
อือหือแม่สู้กันที่ไหนครับ คู่นี้ยอมกันที่ไหนพระจันทร์ฉายเดิน
รูปร่างนี่ดูว่ายอดมงคลจะใหญ่กว่านิดหน่อย
ครับได้หนาด้วยครับแล้วก็บิดมาเสียบ มีแข้งซ้ายพระจันทร์ฉาย ไม่แกตื้อไม่เลิกวันนั้นที่ชนะวันฉลองต้องบอกว่าสนุกดูเดือดโดนฟันตาแตกแต่ยกแรกคุณน็อต
ต้นๆนี่ดูเป็นรองก่อนนะพระจันทร์ฉายแต่วันนั้นนี่พลิกเลยครับ
ครับ
ตอนนี้แลกเข่ากันครับวงในใครจะดีกว่ากัน ยอดมงคลเดินเบียดแล้วครับ พระจันทร์ฉายก็ตีโต้มาตลอด เขย่าเขย่าเสียบเข้าไป นี่ครับดักเข่าซ้ายเตะซ้ายอ้าวแล้วครับมีอาการเหมือนกันครับโอ้โหโดนฉายเลยครับพระจันทร์ฉายนี่ครับหลายแข้งแล้วครับ เสียบเข้าไป
นะครับ ไล่ตีกันอยู่ครับตีซ้าย โอ้โหมีซ้ายโต้ครับพระจันทร์ฉาย ยอดมงคลก็ไม่ยอม โอ้คู่นี้นี่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยคุณน็อต อยู่กับคนละทีครับทีต่อทีใครยุบใครย่น
ใครหมดแรงนี่โอ้โหลำบากหักมาเสียบเข้าไปอีกโอ้โหอ้าว แลกแข้งกันครับแต่ยอดมงคลนี่แกเสียหลักล้มลงไป
ครับ
ลุกขึ้นมาเดินเลยครับ พยายามเดินเตะซ้าย นี่ครับต่อยหมัดยัดเข้าไปยัดซ้ายเข้าไปครับพระจันทร์ฉายล็อกได้ตีซ้ายแต่ยังไม่ได้ครับ หักหักเสียบโอ้โหดอกนี้ชัดเจนครับ จังหวะเหลี่ยมหักมาแล้วก็เสียบนี่พระจันทร์ฉายทำได้สวยงาม
นี่ครับเดินหาครับยอดมงคล โอ้โห ตั้งกำแพงไว้แล้วก็ตีคืนมาครับพระจันทร์ฉายโอ้โหคู่นี้ สนุกจริงๆครับนี่แหละครับสมกับเป็นมวยเอกนะทั้งคู่เลยนะคุณน็อต
ก็ถือประกบออกมาได้ถูกคู่จริงๆครับ
ครับ ว่าแต่ผ่านไปสี่ยกเนี่ยดูแล้วพระจันทร์ฉายทีต่อทีชัดกว่าแฟนมวยมองไปสิบห้าช่วงตัวเลยครับ
จังหวะหักมาแล้วก็แทงเข้าไปเนี่ย โอ้โห มันชัดเจนครับแฟนมวยเลยให้ได้เปรียบเลยสิบห้าช่วงตัว
ครับ
มาดูยกสุดท้ายครับ ก็ยังเดินหน้าขู่นะครับทางด้านพระจันทร์ฉาย นี่ครับโอ้โหแต่ดักเข่าได้สวยครับแข้งซ้ายแข้งขวา พระจันทร์ฉายล็อกครับ
ได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ เดินหาถีบน้ำดุอุ้ยซ้ายเฉียวไปหน่อยเดียวเอง
ซ้ายไม่ถึงครับนี่ครับเตะซ้ายเตะขวาสกัดได้ไม่ได้ครับโยนเข่าเข้ามา พลิกออกไปอยู่นอกครับยัดไส้ครับ
จันฉายยังเป็นฝ่ายเดินนะคุณน็อต นี่หาจังหวะครับ หลบมาพระจันทร์โอ้ลูกนี้โดนขวาเข้าไปครับ
เตะซ้าย
พระจันทร์ฉายหวดขวาเต็มข้อเลยครับ
เตะมาแล้วจับได้โดนเลยครับอ่ะมีโชว์แยบเหมือนกันครับยอดมงคลทีบสกัด
เอายังคู่ขี้ยังคู่ขี้
นี่ก็แลกแข้งกัน
ไม่ ยังสู้กันสนุกครับ
โอ้โหจับได้ครับเบิ้ลแข้งคืนมาเลย
เอาทีเอาสองเลย
นี่ครับแข้งซ้ายเดินเข้ามาเดินเข้ามาเข่าครับทางด้านยอดมงคล
โอ้เน้นป้ามมายอดมงคล ทีมงานบอกว่าให้เร่งหน่อย
กวักให้เดินไวแล้วครับ เพราะตอนนี้นี่เป็นรองเยอะเตะซ้าย
แต่มาณจุดจุดนี้นี่ต้องบอกว่ากลับมาได้ได้โหสามดอก
นี่เลยครับฉายาว่าฉายเป็นชุด
นี่ครับมาทีมาเป็นชุดเลยครับอาจารย์ฉาย
อ่าถีบได้ครับวางแข้งซ้าย
ครับเดินหาอีกแล้วครับ ยอดมงคลสถานการณ์มันต้องเดินอะ ไปเดินเดินหยุดหยุดที่ไม่ดี ใช้ลูกบังเอาครับอาจารย์ฉายเดินยิ้มเดินเล่นแล้วครับ เหมือนมั่นใจแล้วครับ
ยอดมงคลจะทำยังไงครับเตะขวานี่โอ้ยโดนดักครับโดนดักด้วยอาวุธ
โอ้โห
ทั้งหมัดทั้งเข่า
ได้ซ้ายครับอาจารย์ฉายบอก ไม่มีอะไร ก็มั่นใจทั้งคู่ครับตอนนี้ ยอดมงคลขออีกทีหนึ่ง โอ้โหแล้วดูครับมั่นใจเลยครับพระจันทร์ฉายไม่มี กลับมาสูสีด้วยนะคู่นี้ โอ้แต่สุดท้ายที่โดนฉายเป็นชุดครับ
จังหวะความแม่นยำยังอยู่ที่คนนี้ครับ ก็พระจันทร์ฉาย ป.เพชรน้ำทองครับก็เอาชนะคะแนนยอดมงคลเมืองสีมาไป
ครับ โอ้คะแนนนี่สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปดคะแนนทั้งสามเสียงแบบสุดมันเลยคุณออสคู่นี้ อ้าว น้ำตาลก็มาครับ
ก็คนดังจาก หลายวงการ
อันนี้นี่อะไรครับ
นี่นักศึกษาครับ
นักศึกษาอันนี้